กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภากระผมพลเอกไพโรจน์ พานิชสมัย ฐานะประธาน คณะอนุกรรมาธิการยุติธรรม <coughs> ขอนำเรียนเสนอรายงานการพิจารณาศึกษาและติดตามความคืบหน้า เรื่องการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรม ของคณะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจวุฒิสภา <coughs> คณะกรรมาธิการได้พิจารณาศึกษาและติดตามความคืบหน้าเรื่องการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรม โดยมีเนื้อหาในเล่มรายงานประกอบด้วย หนึ่ง บทสรุปผู้บริหาร สอง บทที่หนึ่ง บทนำ ซึ่งเป็นการกล่าวถึงที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ของการศึกษา ขอบเขตการศึกษา และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สาม บทที่สอง เอกสารและรายงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง กระบวนการยุติธรรมการจัดการสารสนเทศ ระบบเครือข่ายสื่อสาร ข้อมูล เชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐ และการจัดการระบบสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมประเทศไทย สี่ บทที่สาม ผลการพิจารณาศึกษา ได้ดำเนินการศึกษาโดยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม จัดทำหนังสือสอบถามความเห็น เชิญหน่วยงานเข้าร่วมการสัมมนา และข้อมูลความเห็น และข้อเสนอแนะจากคณะกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร และการโทรคมวุฒิสภา ห้า บทที่สี่ บทสรุปและข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการ หก ภาคผนวก ภาพกิจกรรมการจัดการสัมมนาและการประชุม คณะกรรมาธิการได้ทำการศึกษาโดยการสอบถามข้อมูล และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จากบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ตลอดจนปัญหาข้อขัดข้อง ในการดำเนินการจัดงานเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวจำนวน สิบหก หน่วยงาน พบว่า กระบวนการยุติธรรมเป็นกระบวนการทำงานที่มีการดำเนินงาน ดำเนินการร่วมกันระหว่างหน่วยงานอย่างเป็นระบบ นับตั้งแต่ การดำเนินงานก่อนพิจารณาคดี ระหว่างพิจารณาคดี และหลังพิจารณาคดี การดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมจึงต้องอาศัยข้อมูลและสารสนเทศในการขับเคลื่อนเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามที่กำหนดไว้ การนำสารสนเทศจัดทำเป็นฐานข้อมูลเพื่อให้สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงานหน่วยงาน <coughs> จึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งในปัจจุบัน รวมทั้งการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาประยุกต์ใช้เพื่อสนับสนุนและการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงาน ซึ่งปัจจุบัน หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมและหน่วยงาน ได้ดำเนินการ แลกเปลี่ยนข้อมูล ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยแล้ว ผ่านศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลในกระบวนการยุติธรรม ประกอบกับในปัจจุบัน มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรม ที่สามารถนำมาบังคับใช้เพื่อขับเคลื่อนการบูรณาการ ฐานข้อมูลของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมได้ ได้แก่พระราชบัญญัติพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ สองห้าสี่เก้า โดยอาศัยกลไกของคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติและพระราชบัญญัติการบริหารงานและการให้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัล พศสองห้าหกสอง โดยอาศัยกลไกคณะกรรมการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลอย่างไรก็ดีการเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมยังพบว่า มีปัญหาอุปสรรคบางประการ ที่ทำให้การเชื่อมโยงข้อมูลกระบวนการยุติธรรม ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร และเป็นการยากที่จะให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมทุกหน่วยงานเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เข้าร่วมเครือข่ายสมาชิกศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลกระบวนการยุติธรรมบางหน่วยงาน ทั้งไม่สามารถให้ข้อมูลที่สำคัญ และจำเป็นในการสืบค้นประวัติบุคคล ซึ่งเป็นที่ต้องการของหลายหน่วยงานอันเนื่องมาจากความไม่พร้อมของระบบฐานข้อมูล ให้ระบบต้องหยุดการให้บริการเป็นการชั่วคราวเป็นเป็นช่วงๆเพื่อจัดการเชื่อมต่อกับระบบใหม่ของเจ้าของข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลง ทำให้มีผลกระทบต่อเนื่องและใช้เวลานานในการรอให้หน่วยงานปรับปรุงฐานข้อมูลให้เรียบร้อย ด้านคุณภาพข้อมูล หน่วยงานบางหน่วยงานยังมีข้อมูลไม่ครบถ้วนสมบูรณ์และไม่เป็นปัจจุบัน ทำให้การใช้ประโยชน์ข้อมูลไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ ของแต่ละหน่วยงานไม่เท่ากัน ทำให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างล่าช้า ต้องรองรับทั้งระบบเก่าและระบบใหม่ จากผลการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการมีข้อเสนอแนะเพื่อให้จัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมสามารถบรรลุผลได้อย่างเป็นรูปธรรม มีแปดข้อดังนี้ หนึ่ง สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลควรใช้กลไกของคณะกรรมการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล เพื่อให้เกิดการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรม โดยอาศัยอำนาจมาตราเจ็ด วงเล็บสองวงเล็บแปดและวรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติการบริหารงานและการให้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัลพศสองห้าหกสอง ซึ่งกำหนดให้คณะกรรมการ พัฒนารัฐบาลดิจิทัลซึ่งมีนายกเป็นประธานกรรมการ มีหน้าที่และอำนาจจัดทำ ธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐเพื่อเป็นหลักการหรือแนวทางในการดำเนินการให้เป็นไปเพื่อพิจารณาอนุมัติตามพระราชบัญญัตินี้ กำกับติดตามการดำเนินงานของศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูล กลางและศูนย์กลางข้อมูลและศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐ และเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานดังกล่าวคณะกรรมการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล อาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ หรือบุคคลใดเพื่อศึกษาเกี่ยวกับการเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศในการนำไปใช้ประโยชน์ของแต่ละองค์กรในกระบวนการยุติธรรม รวมทั้งหน้าที่ในการประเมินผลติดตามและตรวจสอบประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ภายใต้ระบบดิจิทัล ตลอดจนปฏิบัติการตามที่คณะกรรมการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลมอบหมายโดยให้ผู้แทนของแต่ละหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม เข้ามาเป็นอนุกรรมการ ประกอบด้วย <coughs> สำนักงานศาลยุติธรรมสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติสถาบันวิทยาศาสตร์ กรมสอบสวนคดีพิเศษกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมบังคับคดีกรมราชทัณฑ์กรมควบคุมประพฤติกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และให้ผู้แทนศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ เข้ามาให้ความรู้เพื่อพัฒนาบุคลากรของแต่ละหน่วยงาน ให้มีความพร้อมในการดำเนินการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรม สอง กระบวนยุติธรรม ควรผลักดันให้มี การบูรณาการฐานข้อมูลในกระบวนการยุติธรรม ตามพระราชบัญญัติ พัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติพ.ศ. สองห้าสี่เก้า โดยอาศัยกลไกของคณะ กรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติซึ่งมีนายกหรือรองนายกที่นายกมอบหมายเป็นประธานกรรมการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธานกรรมการ และมีปลัดกระทรวงยุติธรรมเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมอัยการสูงสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นต้นเป็นกรรมการ โดยหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม สามารถเสนอการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรม ให้บรรจุเป็นแผนแม่บท การบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติและแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการบูรณาการฐานข้อมูลของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งให้ศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกิจการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม ประสานงานระหว่างหน่วยงานของรัฐหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานยุติธรรมเพื่อกำหนดมาตรฐานข้อมูลชั้นความลับ และแนวปฏิบัติในการจัดการสารสนเทศของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมให้เป็นแนวทางเดียวกัน เพื่อสนับสนุนให้การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานมีความชัดเจนและแก้ไขข้อขัดข้องที่เป็นอุปสรรคต่อการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรม สาม หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมควรมีการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมให้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านที่ หก ยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการ บริหารจัดการภาครัฐ และแผนการปฏิบัติและแผนการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม เรื่องและประเด็นการปฏิรูปที่สิบ การพัฒนาประสิทธิภาพของกระบวนการยุติธรรม เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศ และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยหมวดที่สิบหก การปฏิรูปประเทศมาตรา สองห้าแปด ข ด้านการบริหารราชการแผ่นดินวงเล็บสอง กำหนดให้มีการบูรณาการฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานเข้าด้วยกัน เพื่อให้เป็นระบบข้อมูลเพื่อการบริหารราชการแผ่นดินและการบริการประชาชน มาตรา สองห้าแปด ค ด้านกฎหมายวงเล็บสาม พัฒนาระบบฐานข้อมูลกฎหมาย ของรัฐโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูล กฎหมายได้สะดวก และสามารถเข้าใจเนื้อหาสาระของกฎหมายได้ง่าย และมาตรา สองห้าแปด ง ด้านกระบวนการยุติธรรม วงเล็บสามกำหนดให้เสริมสร้างและพัฒนาวัฒนธรรม องค์กรขององค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรม ให้มุ่งอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนโดยรวดเร็ว และเป็นไปโดยสะดวกและรวดเร็วและเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์และแผนการปฏิรูปประเทศ ข้อสี่ หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมควรมีการศึกษาถึงแนวทางและความจำเป็นในการจัดตั้งหน่วยงาน กลางในรูปแบบขององค์กรมหาชน ในการจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศของกระบวนการยุติธรรม ให้มีความเป็นเอกภาพและมีมาตรฐาน เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีในอนาคต ตลอดจนเพื่อตอบสนองต่อการปฏิรูปกลไกและยกระดับการบริหารจัดการ และการให้บริการภาครัฐ ทั้งในด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาไปสู่ความเป็นรัฐบาลดิจิทัลและแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของคณะกรรมาธิการ เทคโนโลยีสารสนเทศสารการสื่อสารการโทรคมวุฒิสภา ที่เห็นด้วยกับการจัดตั้งศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลกระบวนการยุติธรรม ให้ประชาชนเข้าถึงกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม โดยให้หน่วยงาน ที่เป็นผู้รับผิดชอบกฎหมายแต่ละฉบับทำหน้าที่แยกย่อยเนื้อหากฎหมายและจัดทำให้รูปแบบที่ ประชาชนสามารถเข้าใจได้โดยง่าย ตลอดจนการออกพระราชบัญญัติศูนย์ข้อมูลความยุติธรรมแห่งชาติ เอ็น เจ ดี ซี เพื่อให้เป็นองค์กรอิสระระดับมาตรฐานโลก ที่สามารถเชื่อมต่อกับ จี บี ดี ไอ นะครับ ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานกลางในรูปแบบขององค์กรมหาชนในการจัดการ ข้อมูลสารสนเทศของกระบวนการยุติธรรมดังกล่าว จะเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาความยุติธรรม ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นภายใต้ระบบของกระบวนการยุติธรรมได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที ด้วยการมีกรณีศึกษาหรือกรณีตัวอย่าง รวมถึงข้อมูลต่างๆ ที่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายซ้ำซ้อน ห้า หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ควรมีการพัฒนาในส่วนของระบบการจัดทำคำของบประมาณ เพื่อจัดทำคำของบประมาณรายจ่าย ในลักษณะการบูรณาการ โดยให้หน่วยงานที่เป็นผู้รับผิดชอบหลัก เป็นผู้จัดทำแผนความเชื่อมโยงที่มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและภาพรวมแผนงานบูรณาการในการจัดทำคำของบประมาณ เพื่อเสนอโครงการจัดซื้ออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์สำหรับให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมใช้เป็นฐานข้อมูลเชื่อมโยงข้อมูล และแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมกันได้ ซึ่งหากสามารถบริหารการ การทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและบูรณาการการทำงานระบบของระบบข้อมูล จะส่งผลส่งผลให้แต่ละหน่วยงานสามารถจัดซื้อจัดจ้าง ฮาร์ดแวร์ได้ในคราวเดียวกัน ทำให้เกิดการประสานและเชื่อมโยงข้อมูล สามารถรวมบริการระบบสารสนเทศและข้อมูลของทุกหน่วยงาน ในกระบวนการยุติธรรม ไว้ในระบบสารสนเทศเดียวกัน ทั้งนี้ การเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ในลักษณะการบูรณาการก็เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว ประหยัดและลดความซ้ำซ้อน หก หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมควรมีการร่วมประชุมหารือกัน โดยอาศัยกลไกของคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติเพื่อกำหนดนโยบายในการให้การบริการข้อมูลและการจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศ ให้มีความสอดคล้องตรงกัน กำหนดชุดของฐานข้อมูลความปลอดภัยและการเข้าถึงข้อมูล รวมทั้งกฎระเบียบที่ชัดเจนเกี่ยวกับการเชื่อมโยงข้อมูล โดยให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล สนับสนุนเรื่องการดำเนินงาน ดำเนินการเชื่อมโยงและเปลี่ยนข้อมูลให้เป็นไปตาม มาตรฐานและกรอบธรรมาธิบาลข้อมูล ซึ่งจะทำให้หน่วยงาน ในกระบวนการยุติธรรมได้เข้าถึงและใช้ข้อมูลร่วมกัน อย่างเหมาะสม ลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนได้ อย่างไรก็ดีหน่วยงานจะต้องผลักดันนโยบายให้ไปสู่การปฏิบัติเพื่อขับเคลื่อนภารกิจเกี่ยวกับการบริการข้อมูลสารสนเทศให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง เจ็ด หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมควรมีการฝึกอบรมและสร้างความตระหนักรู้ให้แก่บุคลากรวิชาชีพคอมพิวเตอร์อย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพและด้านกระบวนการงานยุติธรรมที่ต้องใช้ต้องมีการคิดวิเคราะห์เพื่อประมวลผล การบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศที่มีความหลากหลายเพื่อให้บรรลุเป้าหมายให้บริการประชาชน แปด หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ควรนำข้อมูลสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรม มาใช้วิเคราะห์และประเมินผลทางสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรม ตลอดจนศึกษาวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคและผลกระทบที่เกิดจากการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน รวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการในกระบวนการยุติธรรม เพื่อที่ทำให้คุณภาพของข้อมูลและการเข้าถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจ โดยการนำเสนอออกมาในรูปแบบของสถิติทางอาชญากรรม เพื่อสามารถนำมาประเมินแนวโน้มความเสียหายและผลกระทบต่อสังคม อีกทั้งยังเป็นแนวทางการบังคับใช้กฎหมายเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอาชญากรรมประเภทนี้ในอนาคต โดย ให้กระทรวงยุติธรรม รองรับระบบงานข้อมูลข่าวสารสารสนเทศของกระบวนการ ทั้งหมด และเป็นผู้เริ่มผลักดันแผนแม่บทการบริหารงาน และเทคโนโลยีสารสนเทศแบบครบวงจร ในระดับประเทศ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากระบวนการยุติธรรมของประเทศ ต่อไปขอบคุณครับ